กองทัพภาคที่ 2 ครับรับมอบรองเท้านิลมังกรรองเท้าต้นแบบ เพื่อลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครับ พลตรีณัฐ ศรีอินทร์ครับรองแม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภานำโดยนาวาตรีวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการกิจการทางทหารด้านไซเบอร์ เทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ลงพื้นที่ครับศึกษาดูงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและหารือข้อราชการกับกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ส่งมอบต้นแบบรองเท้านิลมังกร เพื่อลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทำให้ทหารไทยที่ลาดตระเวนแนวหน้า ถูกระเบิดและได้รับบาดเจ็บ จึงได้ค้นคว้าครับโมเดลรองเท้าที่ใช้ในยูเครนครับนำไปถอดแบบเพื่อนำมาผลิต โดยหวังว่าจะสามารถลดความสูญเสียและช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน นอกจากนี้ครับที่ประชุมเองยังมีข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์ ต่อการปรับปรุงพัฒนารองเท้า และได้หารือถึงยุทธภัณฑ์ ซึ่งมีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อใช้ในภารกิจของกองทัพ โดยคณะเองครับจะนำข้อมูลที่ได้รับมาประกอบการดำเนินการเพื่อส่งเสริมการปรับปรุง พัฒนายุทโธปกรณ์ของกองทัพ ตามหน้าที่และอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไป
บูรณาการร่วมกันนะคะให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุประทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะและจากการเกิดปะทะนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะกองทัพภาคที่2นะคะก็ได้ทำงานร่วมกันนะคะเพื่อที่จะเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบพร้อมดำเนินการตรวจสอบซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมั่นคงทางด้านของศูนย์อำนวยการจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนภาค 2 ได้ประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการเยียวยาผู้ประสบภัยรวมทั้งประสานงานศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดให้การช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ตลอดจนสถานที่ราชการสถานที่เอกชนสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบโดยทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนค่ะและก็จะมีการติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตในบ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัยเร็วที่สุดค่ะ